ร้อนคัก วันนี้อากาศก็ร้อนมาก โอ้ย ร้อน ฝนรินอยู่นิดหน่อย ช่วงเที่ยง ถึงบ่าย แล้วก็ร้อนคือเก่า เตี้ยมานี่มาเตี้ย มาเข้ากล้องเร็ว เร็ว <coughs> มันขามันน่ะล่ะ ข้าวยังไม่กินตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น มาดูตัวอะไรวะเนี่ย ลูกอะไรวะเนี่ยเร็ว มา นี่มานั่งตรงนี้มา เร็ว มันไม่กินข้าวตั้งแต่เมื่อมันกินข้าวล่าสุดตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น แล้วยังไม่กินอีกเลย <coughs> อ่ะ เราจะแกะลูกอันนี้ดูก่อน แกะลูกอันนี้ดูค่ะ อืม ตุนทำอะไรวะ อึ้ง เสร็จยังอ่ะ นั่งลง นั่งลง เอา ปาตี้ปะ มา ยัง อากาศดี ไปเข้าไป นั่น เออข้าวแห้งกิน มืดจะคืออยู่หันมาเปิดไฟ เอากินต่อ เอากินข้าวแห้งต่อ โอ้ย เอาเนี่ย มกปลาเต็มหม้อเลยเข่ากระติบเต็มกระติบ บักม่วง หลายมาก เห็ดบักม่วงกวนไปแล้ว <coughs> แต่ว่าฝนตก มาบัดนี้มากินเบิ่งแม่เฮ็ดให้เบิ่งแม่เฮ็ดให้ทั้งหมา หมาตัวเตี้ยๆนี่บ่กินอิหยังแต่มื้อเช้า เป็นจั่งซี้ตลอด แต่ก็บ่ตาย อยู่มาได้ สี่ปี <coughs> กินแต่ข้าวแลง อันนี้บักม่วง อกล่อง อืม เยอะมากๆเลย ดูลูกมะม่วงนะ เดี๋ยวจะปอกกิน บูมาดูมะม่วงเร็วบู บูเอ้ย มาดูมะม่วง บู บูมาดูมะม่วงเร็วอ้วน ปอกกัน ขณะนี้ก็ทำมะม่วงกวนนะเพื่อนๆ บักม่วงแผ่น วันแรก นี่เนาะ ไม่ได้ปั่นเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำให้มันละเอียดกว่านี้อยู่ มัน มันมีถาดอยู่สองถาด นี่เนาะ มันมีถาด ถาดอยู่สองถาด เอามือละถาดสองถาด นี่ นี่ทุกคน พี่มาดูมะม่วงเร็ว หน้าตาไม่โอเคเลยว่ะ แต่ถ้ามันมันแห้งแล้วมันจะโอเคมากเลย นั่งลงอ้วน เออ เอาผู้ไว้มาดากใส่บักม่วงลูก ลุงย่ามใดจะแห้งเนี่ยเอาพัดลมมาเป่าพัดลม ว่าวันนี้ฝนตก ไปเก็บเห็ด ได้หมากอันนี้มา หมากอีหยังนี่อ้วนนั่งดู นั่งดูลูก หมากยังโมโหเวลาเขากินมันติดฟันแขวติดฟันเหลือง เก็บมาหนึ่งลูกเนาะ อะไรก็ไม่รู้ทุกคนเลย เนี่ย หมากอะไร หมากยาง ไม่รู้ไม่ใช่ยาง เอาโลด ลองเอามาดูเนาะ โอเค อ่ะนั่งยงอ่ะนั่งยงก่อน นั่ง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  เออไม่ล้างไม่ล้างนั่งยง ไอ้จิ้มนั่งแล้ว อ๋อดี อืม อีแค่บ้านนี่กินข้าวตั้งแต่หมู่บ้าน ยังไม่กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน เอ้ย เออ กินข้าวล่าสุดแต่หมู่บ้านนี่มาแรง ยังไม่กินเลยนะ เพื่อนๆแกะแล้วเนาะ มันเป็นอย่างนี้ไหม หมากอีหยังบ่ฮู้นี่ไหม เอามาจากปลาเห็ด นี่ มันจะเป็นยังสิ นี่เนาะ กินได้อยู่เด้ แต่ว่ามันจะแขวเหลืองไหม แกะแล้ว เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ กินดูก่อน หมากอะไรไม่รู้พี่น้องเอ้ย แต่กินได้แต่ฟันเหลืองกินแล้วแปรงฟันเนาะ โอเค โอเคค่ะ บูกินไม่ได้ลูกมันฟันเหลือง กินไม่ได้